ความโกรธมันจะทำร้ายตัวท่าน การโต้เถียงทำให้เราโกรธ ทำให้เราหยุดเดินตามทางแห่งความจริงแท้ เราโต้เถียงก็เพื่อปกป้องตัวเอง ดาบของท่านชนะคนทั้งโลกได้ แต่เอาชนะใจของท่านไม่ได้ มันจะมีประโยชน์อะไรกัน ข้าจากไปเพื่อละ ไม่ใช่เพื่อชนะ ละความโกรธ ละความโลภ ละความอิจฉา ละความเกลียดชัง จนกระทั่งไม่เหลืออะไรอีก ข้าถึงได้พบความสงบที่แท้จริง ความโกรธนั้น สร้างความเจ็บปวดให้คนเราเสมอ เราพยายามปล่อยความโกรธใส่คนอื่น แต่ว่าความจริงแล้ว เรากำลังทำร้ายตัวเอง